สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมตัว Reno สิบสอง Series Unboxing แกะกล่องนะครับ มา
แก
นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมว่า body ตัวเครื่องอุปกรณ์สายชาร์จเป็นแบบไหนนะครับ จุดเด่นๆเลยตัวนี้นะฮะเขาเคลมว่า AIStudio นั่นเองนะครับ ถ่ายรูปแบบมืออาชีพนะฮะ นี่นะฮะ ตัวใหม่ของทางแบรนด์ Oppo นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่า
เราต้องเปิดพร้อมกันนะเออดูพร้อมกันด้วย
นะฮะ body design เป็นไงนะฮะตอนนี้ นี่นะครับ เปิดมาเราก็จะเจอในเรื่องของซีลสุญญากาศนะครับอ่ะไปกันนะครับ ไปกันช้าๆนะครับผมดูกันยาวๆนะครับวันนี้สำหรับ Reno สิบสอง Series นี่สีขาวคือสีอะไรครับ
สีเงิน สิบ
สีเงินนะครับผมนี่อยู่กับเซลล์นะครับตอนนี้
เราซื้อเอง
นะฮะเซลล์จัดการเองซื้อเองเลยนะครับผมทดลองใช้เองเลยดีไม่ดีเดี๋ยวว่าอีกทีนึงฮะอ่าฮะเดี๋ยวเปิดตัวเครื่องเลยนะครับ ให้ลูกค้าดู body ก่อนนะครับ เป็นไงครับ
เดี๋ยว
โอเค
แต่ตอนเนี้ย
ใช้ใช้งานเองนะฮะเซลล์
งานเองครับ
โอเคครับผมขนาดนะฮะเซลล์ต้องซื้อใช้เองนะฮะดีต้องมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมที่ ไอ ที City หลักสี่นะครับผมนี่นะฮะพี่สุดหล่อเรานะฮะเรามาดูงานประกอบกันเลยนะครับผมดีไซน์สวยนะฮะขอบวัสดุเป็นแบบไหนพี่
แกมัน เดี๋ยวมันมาถึง
เป็นโลหะใช่ไหมครับ
งานเข้าใช่ครับเป็นอลลอย
อ่าอลอยนะครับอลูมิเนียมอลอยนั่นเองอ่ามาพร้อม ColorOS นะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะฮะ setting เลยนะครับผมเชิญเลยครับนะฮะรับรองได้เลยนะฮะว่ายอดขายถล่มทลายแน่นอนตัวนี้สำหรับ Oppo Reno สิบสอง นั่นเองนะฮะ
ข้าม
เฮ้ย
นะครับ
ย้ายเดี๋ยวมันย้ายที่หลังได้ไหมเนี่ย
ข้ามมันก็ข้ามก่อน
เอ้ามันช้า
อ่ากดข้ามก่อนนะครับผม
ข้าม
นะฮะดีไซน์พรีเมียมแน่นอนจอโค้งนะฮะ สองจุดห้า ดี เลยนะครับ มาพร้อมกับจอขนาดกี่นิ้วครับ
ข้าม
หกจุดเจ็ด
หกจุดเจ็ด นิ้วนะฮะ จอเป็น Super AMOLED ด้วยนะฮะ
หกจุดเจ็ดสอง
นะฮะ หกจุดเจ็ดสอง นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเรามา run กันทีละขั้นตอนเลยนะครับอ่ากดถัดไปเลยครับ
หก
นะฮะในกล่องก็จะมีนี่นะฮะเรามาดูก่อน เปิดหน้าจอมาโอ้จอสวยครับตัวนี้เป็นจอ Super AMOLED นั่นเองนะครับ ดีไซน์ทรงสวยเลยนะฮะเรามาดูเรื่องสเปคก่อนปึ๊บนะฮะมาพร้อมกับ
ศูนย์เก้าเก้า
refresh rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เลยนะครับผมตัวนี้
สามสองหนึ่ง หกสองสองสอง
รองรับเอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับ นี่นะฮะเพื่อนๆสามารถเข้ามาตั้งได้นะครับ auto มาตรฐาน หกสิบ หรือว่า refresh rate สูงสุดนะฮะการกระพริบของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อวินาทีนั่นเองถือว่าเป็นการปรับสูงสุดเลยนะครับ ถัดมาเลยเรามาดูในเรื่องของการข้อมูลเกี่ยวกับตัวเครื่องนั่นเองนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับแรมให้ถึง สิบสองจิกเลยนะครับ ยังไม่พอเนี่ยพัดแรมได้ถึงอีก สิบสอง นะฮะอัดไปถึง ยี่สิบสี่ กิกเลยทีเดียวจุกๆเลยนะฮะ ความจุเป็นแบบ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับมาพร้อมกับชิป
ชิปเซ็ตพิเศษ
Dimensity เจ็ดพันสามร้อย นะครับผม
Energy Energy ที่แปลว่า
อ่า
Diversity อ่ะร่วมกับ Oppo ผลิต
ครับผม ครับผม
ชิปเซ็ตตัวนี้ขึ้นมา
อ่านะครับ ส่วนกล้องหน้าให้มาถึง สามสิบสอง ล้านเลยกล้องหลัง แปด ล้าน สอง ล้านแล้วก็ ห้าสิบ ล้านนะครับ
กล้องหลักกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านครอบด้วย
อ่า
Sony Lytia Sony Lytia หกศูนย์ศูนย์
นะครับ อ่า Sony Lytia หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ถัดมาเลย รันอยู่บน Android สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็น global อีกแน่นอนนะครับ อ่าแบตเตอรี่ให้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้าพันครับ
ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผม นะฮะอ่ะรองรับ fast charge เท่าไหร่ครับ
แปดสิบวัตต์
แปดสิบ วัตต์เลยนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับผมไม่ใช่ แปดสิบ โลนะ แปดสิบ วัตต์นะครับพี่น้องครับ นี่นะฮะ มาด้วยกันหนึ่งสามสีเลยเนาะหลักๆนะฮะ มีขาวพูดกันง่ายๆเลยมีขาวสีอะไรอีกฮะ
สีน้ำตาลดำ
อ่าฮะ
แล้วก็สีส้ม
อ่าสีส้มนะครับผมนะฮะสนใจเนี่ยนะฮะฝากนิดนึงเพื่อนๆสนใจเข้ามาซื้อได้ที่ไหนครับพี่
ส้มขาว ที่ ไอ ที City
นะฮะ ไอ ที City
โลตัสหลักสี่ครับ
ครับผมนี่นะครับ ติดต่อเซลล์คุณยอดได้เลยนะครับผมนี่มือโปรของเรานะฮะ ถูกและดีมีอยู่จริงนะฮะ ประกันเครื่องยังไงครับผม
สองปีครับ หน้าจอหนึ่งปี
ครับผมสามสิบวันประกันอีก
ประกันแบตอีกห้าสิบเดือน สุขภาพแบตไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเดือนครับ
ครับผมครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Reno Oppo สิบสอง Series ของเรานั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็ หลักเด่นๆเลยก็จะเป็นเรื่องของนี่ เอ ไอ Studio นะฮะอย่าง
ใช้ไม่ได้ครับไม่มีเน็ตครับ
อ่าอันนี้เนี่ยให้ดูก่อนนะครับ เบื้องต้นเนาะ นะอย่างที่ลงคลิปก่อนไปแล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับว่ามีฟีเจอร์ตัวไหนเด่นๆนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับ OPPO Reno สิบสอง ห้า จี ครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ